สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาใน New Looks ใหม่นะ แน่นอนว่าวันนี้เป็นวันที่พิเศษ เพราะว่าเรามีนัดกัน เย้ มีนัดกับเดอะแก๊งของเราไปเที่ยว cafe ที่หนึ่ง โอเค ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสองละ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เออ ใช่ อารมณ์เหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยอะตอนนี้พูดไทยไม่ได้แล้วนะคะ ล่าสุดเราต้องพูดฝรั่งเศส คลิปนี้อาจจะไม่ได้มาคุยมาอะไรกับทุกคนเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเวลาทั้งหมดหมดกับการไปถ่ายรูปเรียบร้อยไปแล้ว เพราะว่าทุกมุมของเขาที่นี่คือถ่ายรูปสวยมาก แล้วก็มีคนมาเรื่อยๆอยู่นะ มาเยอะอยู่ แล้วก็อาหารก็อร่อย แนะนำให้มาทานกันนะคะ โดยเฉพาะพิซซ่าค่ะ โอเค วันนี้ก็ขอจบกันไปเท่านี้ก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ใน Vlog หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย